สามสิบเอ็ด นาทีครับ ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง จาก กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโก-ลก หรือรถเร็วขวัญใจพี่น้องชาวใต้นะฮะ The Rapid Train Number one seven one from กรุงเทพอภิวัฒน์ Terminal Central to สุไหงโก-ลก Passenger by this train please find the platform number one อิอาชิครับ หรือพี่หรือพี่ใหญ่คันสุดท้ายของรุ่น หมายเลข สี่ห้าหนึ่งเจ็ดครับ โอ้โห
โปรดทราบที่นี่สถานีสุไหงโก-ลก ขอเชิญจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please, welcome to Sungai Golok Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciate for choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.